สวัสดีครับท่านที่เคารพทุกท่าน ก็เป็นหน้าที่ของบุญรวี มานั่งกับปุกลุกอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเหมือนเคย เอาอะไรตรงมีอะไรมาสนทนาให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน นี่ก็คือข่าว ทะลุไมค์ วันนี้อยากจะคุยเรื่องนี้ครับ เพราะ มันเป็นเรื่องที่คาใจผมมานาน สังคมในยุคนี้วัฒนธรรมในยุคนี้มันเปลี่ยนไป มันเกิดขึ้นกับหลายๆครอบครัว และไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกครอบครัว แต่มันกำลังจะคืบคลานไปอีกหลายครอบครัว รวมทั้งครอบครัวผมด้วย ผมไม่คิดว่าจะถึงวันนี้ครับ อยากจะเล่าให้ฟังอย่างเปิดอก ผมมีหลานอยู่คนหนึ่ง ก็เลี้ยงดู ส่งเรียนหนังสือจนจบ มหาวิทยาลัย เสร็จแล้วก็ไปทำงานได้สักปีหนึ่ง พอมาระยะหลังเขาก็ไปช่วยพรรคการเมืองด้อมส้ม เข้าไปทำหน้าที่ทำงานที่นู่นที่นี่ก็ไม่ค่อยได้เจอ เขาออกไปเช่า <coughs> อพาร์ตเมนต์อยู่ พอตอนหลังได้เจอก็เจอบ้างไม่เจอบ้างแต่ก็ไม่ค่อยได้คุยเพราะได้ส่งเสียเขาเรียบร้อยหมดแล้วไง เขาได้มีงานทำแล้วแล้วเขาได้ทำหน้าที่ของเขาตามที่เขาได้ทำงานเขาช่วยสังคมเขาก็ไปทำงานกับพรรคการเมืองไปเป็นอาสาสมัครอะไรของเขาเขาก็ว่าไป ทีนี้ หลังจากการเลือกตั้งก็ได้เจอเขา ผมก็เห็นความแปลกๆของไอ้หลานคนนี้ แปลกตรงไหนครับ แต่ก่อนเขาเรียกผมลุง ลุง ลุงบุญรวี พอเจอหลังๆคุยไปคุยมาเขาเรียกคุณบุญรวี ผมก็เฉย ผมก็ไม่แสดงออกอะไร ผมก็คุยเรื่องการเมืองกับเขาเขาก็คุยว่าคนเราไม่มีชั้นวรรณะไม่มีนู่นมีนี่ นะ ลุงนะ แต่เขาไม่เรียกลุงเขาเรียกคุณบุญรวี มันไม่มีชั้นวรรณะทุกคนเสมอเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นเจ้าไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆผมก็ฟังเขา นั่งฟังเขาด้วยความสงบ แล้วก็มาคิดว่าเฮ้ยทำไมหลานเรามันเปลี่ยนไปมาก เขาเปลี่ยนไปจริงๆครับ แล้วผมคิดว่าจะมีครอบครัวอย่างผมเนี่ยยังมีอีกมากไหม ผมคิดว่ามันต้องมีแต่ไม่ใช่ทุกครอบครัว เลี้ยงมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยครับ จนจบเรียนจบมหาวิทยาลัย เสร็จแล้วไอ้คนอย่างเราเนี่ยเราก็ต้องมีความรู้สึกว่า หลานเคยเรียกลุง หลานเคยเรียกลุงแต่ก่อนมาหาลุงบ่อย ตอนหลังๆหายไปเพราะมีเงินเดือนแล้ว นะ ก็กลับมาคงมีธุระมาเจอลุงเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไป เขาไม่เรียกลุงแล้วเขาเรียกคุณบุญรวี ผมสะอึกครับ แต่ผมก็ไม่ได้ตอบกลับไปไม่ได้ถามกลับไปให้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรต่างๆไม่ได้ไปต่อว่าต่อขาน มันเป็นความรู้สึกของผู้ใหญ่อย่างผมครับ ซึ่งผมนึกถึงว่าผมเลี้ยงเขามาแต่ผมไม่ได้คิด ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับครอบครัวผม ผมไม่โทษ พรรคก้าวไกล ไม่อยากจะไปโทษอะไรเขา เดี๋ยวจะหาว่าผมไปแซะเซอะเขา แต่ในทางตรงกันข้าม ผมทำพรรคการเมือง เพราะส่งแต่บัญชีรายชื่อเป็นส่วนใหญ่ส่งเขตสองเขตเท่านั้น ผมเอง ในเขตเลือกตั้งผมยังเลือกก้าวไกล เพราะอะไรผมอยากให้มีการเปลี่ยนเอาคนรุ่นใหม่เข้ามาทำงาน ถามว่าเกลียดลุงไหมผมไม่ได้เกลียด ตลอด 4-5 ปีที่ผมนั่งวิพากษ์วิจารณ์ลุงเนี่ย ผมก็วิพากษ์วิจารณ์ด้วยใจสุจริต แต่เขาอยู่มานาน 8-9 ปีแล้ว ก็ควรจะถอยไปบ้าง ต้องถอยกลับบ้าน เลี้ยงหลาน นี่ผมคิดของผมอย่างนี้ แล้วปล่อยให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาแก้ปัญหาประเทศ ผมคิดของผมอย่างนี้พี่น้องหลายคนผมก็สั่ง นะบอกเฮ้ยเลือกพรรคก้าวไกลเพราะว่าผมไม่ได้ส่งเขต ผมคิดอย่างนี้ด้วยใจบริสุทธิ์ แต่สิ่งที่ทำให้ผมสะอึกและผมต้องน้ำตาไหลเนี่ย พูดทีไรถึงหลานที่ผมรักเนี่ยน้ำตาไหล ระยะหลังไม่มาเยี่ยมผมเลยครับ เขาคงมองผมว่าเป็นคนอื่น ไม่ได้มีบุญคุณอะไรกับเขา ขนาดผมไม่มีบุญคุณอะไรกับเขาพ่อแม่คงไม่มีบุญคุณอะไรกับเขา เพราะพ่อแม่ที่ให้เขาเกิดมาได้ก็เพราะพ่อแม่ มีความใคร่ต่อกัน มีความใคร่ต่อกันแล้วก็ทำให้เขาเกิดนั่นเป็นหน้าที่ที่ต้องเลี้ยงเขา ผมเป็นลุงผมเป็นพี่ของน้องชาย นะ เสร็จแล้วผม ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ไม่ได้มีบุญคุณอะไร ฉะนั้นผมอยากจะสารภาพและคุยเรื่องนี้ เพื่อความสบายใจ หลายครอบครัวที่ฟังบุญรวีอยู่ ระยะหลังเนี่ยท่านเข้ามาฟังกันเยอะ บางคลิปถึง 250,000 คนแค่ไม่ถึง2วัน นะบางคลิป 90,000 กว่าเกือบแสนบางคลิป 30,000 40,000 คนเข้ามาชมเยอะ เพราะ ผมยืนอยู่เคียงข้างประชาชนผมให้โอกาส ผมบอกว่า14 ล้านเนี่ย พี่น้องประชาชนเขาต้องการเปลี่ยนแปลง ต้องให้เขาเปลี่ยนแปลงต้องให้เขาทำหน้าที่บริหารประเทศเหมือนกับที่ประชาชนเขา ได้ไปเทคะแนนให้เขาไว้วางใจให้ ฉะนั้นไอ้14 ล้านจะไปยุบพรรค แล้ว4 ล้านขึ้นมาเป็นนายก ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยระบอบอย่างนี้เป็นระบอบ อะไรวะเนี่ยไส้เดือนกิ้งกืออะไรวะเนี่ย บางทีก็พูดออกมาว่าเฮ้ยมันระบอบพ่อมึงสิอย่างนี้ แต่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยการสอนคนก็ดีมันจากมาจากครูบาอาจารย์มาจากคนใน คือผมเคยอยู่ตรงนั้นมาก่อนอะผมรู้เขาจะเรียกกันคุณทั้งนั้นแหละครับ เขาไม่ได้นับหน้าถือตาว่าเฮ้ยคุณอายุสูงกว่าพี่คุณอายุแก่กว่าเฮ้ยคุณลุงไม่มีครับ ในใจไม่มี ฉะนั้น วัฒนธรรมนี้มันก็เผยแพร่ออกไป แล้วผมมาพบจดหมายฉบับหนึ่ง หลายคนคงได้อ่านแล้ว จากพ่อไดโนเสาร์ตัวหนึ่งเขียนถึงลูก ที่โหยหาประชาธิปไตย จนชาวเน็ตเนี่ยเขาได้แชร์ข้อความต่างๆของพ่อไดโนเสาร์ ที่ออกมาเขียนถึงลูก ผมจะอ่านให้ฟัง วันนี้ขอคุยเรื่องวัฒนธรรม ซึ่ง คนไทย มันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปอย่างไรผมไม่รู้ ความรับผิดชอบ ถ้าเขามาเป็นรัฐบาลมันก็จะสานต่อ วัฒนธรรมอันนี้ไม่ต้องมีวันครู ไม่ต้องเคารพ เพราะทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ก็ว่ากันไป วันครูไม่ต้องมีไม่ต้องมาไหว้ครูอะไรทั้งนั้น ก็ว่ากันไปก็แล้วแต่เขาอะประเทศชาติเขายกให้แล้วไง ประชาชนเขายกประเทศชาติให้พวกคุณแล้วไง นี่พูดด้วยความจริงไม่ได้โกรธอะไรใครเลยแต่น้อยใจว่าเฮ้ยทำไมวัฒนธรรมไทย มันเป็นอย่างนี้ไปได้มันถอยหลังไปอย่างนี้ไปได้เพราะเราไม่ได้สอนวัดศีลธรรมมาตั้งแต่สมัย คุณจาตุรนต์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาหรืออย่างไร คุณทักษิณเป็นนายก ได้ถอดตำราเล่มนี้ออกจากการเรียนการสอน เลยมาทำให้เด็กไม่รู้จักพระนเรศวรทำให้เด็กไม่รู้จักพระเจ้าตากสินทำให้เด็กไม่รู้คุณค่าของสถาบัน เป็นอย่างนี้หรือเปล่าช่วยกันคิดหน่อยเถอะ ช่วยกันคิดหน่อยเถอะ พ่อไดโนเสาร์ตัวหนึ่ง <coughs> เขียนจดหมายถึงลูกรัก ผู้โหยหาประชาธิปไตย พ่อติดตามข่าวที่ลูกเรียกร้องประชาธิปไตย และเสรีภาพแล้ว พ่อรู้สึกแปลกใจที่เราอยู่กันมาตั้งแต่ลูกเกิด ทนุถนอมอบรมมาอย่างดี แต่ลูกกลับไปเชื่อใครก็ไม่รู้ ที่ไม่เคยแม้แต่จะให้เงินลูกสักบาทหนึ่ง ให้กินข้าวสักจานหนึ่ง จนลืมคำสั่งสอนของพ่อแม่ แต่อย่างไรก็ดี พ่อเคารพความคิดเห็นของลูกเสมอ จะไม่ตำหนิติติงอะไร แต่จะปรับตัวประพฤติปฏิบัติให้ดีขึ้น ตามที่ลูกต้องการ ฉะนั้นพ่อกับแม่จึงคิดว่า ถึงเวลาที่เราควรจะทบทวนปรับตัวให้เข้ากัน เสรีภาพที่ลูกต้องการ พ่อจึงอยากจะแจ้งให้ลูกทราบดังนี้ 1. บุญคุณต่อกัน คงไม่มีตามที่ลูกบอกว่า ลูกเกิดมาเพราะความสนุกของพ่อแม่ จึงไม่มีบุญคุณต่อตัวลูก ไม่ว่าจะเป็นการอดหลับอดนอนตอนเลี้ยงดู ข้าวปลาอาหาร และอื่นๆที่เคยหยิบยื่นให้ ซึ่งทั้งหมด พ่อและแม่ไม่คิด ถือเป็นหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ แม้ลูกจะไม่เต็มใจก็ตาม อันที่สอง ค่าใช้จ่ายที่พ่อเคยให้ลูกใช้ในแต่ละเดือนนั้น พ่อคิดว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพของพ่อ เพราะเงินที่หามาได้นั้น มาจากน้ำพักน้ำแรงของพ่อ พ่อจึงควรมีสิทธิเสรีภาพในการจับจ่ายใช้สอย โดยไม่ควรให้ลูกละเมิดสิทธิของพ่อ โดยนำเงินของพ่อไปใช้ ฉะนั้นพ่อจะตัดค่าใช้จ่ายที่เคยให้ลูก ลงครึ่งหนึ่ง โดยในส่วนที่เหลือ เป็นการทำหน้าที่บุพการีที่รักสนุก จนทำให้ลูกเกิดมา ถือว่าเราใช้สิทธิเสรีภาพในขอบเขตของแต่ละคนตามที่ลูกต้องการ อันที่สาม ค่าที่พัก จริงๆแล้วบ้านเป็นกรรมสิทธิ์ของพ่อกับแม่ โดยที่ลูกเป็นผู้อาศัย หรือเปรียบดังผู้เช่าที่สมควรจะเสียค่าเช่า ซึ่งตลอดมา ลูกไม่เคยจ่ายค่าเช่าเลยแม้แต่บาทเดียว รวมทั้งค่าน้ำค่าไฟก็ไม่เคยเสีย แต่ไม่เป็นไร พ่อยินดีให้ลูกอยู่ฟรีๆ แต่จากนี้เราต้องเคารพสิทธิเสรีภาพตามที่ลูกแสวงหา ดังนั้นในเมื่อลูกใช้น้ำใช้ไฟที่พ่อแม่ไม่ได้ผลิตเอง แต่ซื้อมา ลูกจึงต้องรักษาเสรีภาพด้วยการใช้เองจ่ายเอง ทั้งค่าน้ำค่าไฟจะได้เท่าเทียมกัน เพราะพ่อกับแม่ก็ใช้เองจ่ายเอง อย่างเสมอภาคเช่นเดียวกัน อันที่สี่ อาหารการกิน เพื่อให้มีเสรีภาพ และความเสมอภาค และเพื่อให้ทันสมัยตามที่ลูกต้องการ นับจากนี้ พ่อกับแม่จะหันไปสั่งอาหาร ฟู้ดแพนด้า กินตามที่พ่อและแม่อยากกิน ส่วนลูกจะกินอะไรก็แล้วแต่เสรีภาพของลูก โดยขอให้จ่ายเงินเองเพื่อความเสมอภาค หรือต้องการหุงหากินเองก็ใช้สิทธิ์ได้เต็มที่ เพราะแม่เตรียมเอาไว้ให้แล้ว ในครัวโดยไม่คิดเงิน อันที่ห้า เรื่องมรดก เพราะเราไม่มีบุญคุณต่อกันใช่ไหม ฉะนั้นลูกไม่ต้องกังวลว่า จะต้องเป็นภาระ เลี้ยงพ่อแม่ในยามที่พ่อแม่แก่เฒ่า ขอให้ลูกเดินตามความฝัน ที่ลูกต้องการ เพราะอีกไม่นานพ่อกับแม่ ก็คงตาย ตามที่ลูก ได้ด่าทอไว้ และเพื่อตายอย่างสงบ และจะไม่ให้เป็นภาระแก่ลูก พ่อจึงจัดการมรดก ที่พอมีของพ่อ ทั้งบ้านและที่ดิน ตลอดจนทรัพย์สินอื่นๆ พ่อจะเริ่มทยอยขายให้หมด ก่อนที่พ่อจะตาย โดยเงินที่ขายมาได้พ่อจะแบ่งให้ลูกครึ่งหนึ่ง ในฐานะบุปการี ส่วนอีกครึ่งหนึ่ง พ่อและแม่จะเก็บไว้ใช้กิน รวมทั้งเอาไว้ใช้จัดงานศพของพ่อ หรือว่าของแม่ถ้าใครตายก่อน ส่วนที่เหลือจากการจัดงาน ถือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพของพ่อ พ่อจึงขอถวายวัด เพื่อสร้างสมบุญเอาไว้ใช้ในชาติหน้า ข้อที่ 6 พ่อจะไม่บั่นทอนกำลังใจของลูก ในการตามหาเสรีภาพ ในฝัน ที่ถูกสร้างวิมานไว้ แต่อยากให้ลูกคิดให้จงหนักว่า คนที่เขาวาดฝันให้ลูกนั้น เขามาเสี่ยงตายกับลูกไหม แต่สำหรับพ่อและแม่แล้ว หากลูกเป็นอะไรไป พ่อกับแม่คงใจสลาย เพราะความรัก ซึ่งแม้จะเป็นความรัก ที่ลูกไม่เคยเห็นค่า พ่อ ก็อยากจะอวยพรให้ลูกปราศจากอันตรายทั้งปวง เรื่องสุดท้าย เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกัน ต่อไปนี้ ลูกจะเรียกพ่อกับแม่ว่าคุณเฉยๆก็ได้นะ ส่วนพ่อกับแม่ จะขออนุญาตเรียกลูกว่าลูกตลอดไป ฟังแล้วเป็นไงครับ ผมตื้นตันนะ นี่คือจดหมายจากพ่อ ด้อมส้มลูกรัก ผมน้ำตาร่วง อ่านจดหมายถึง จะว่าไอ้ลูกระยำผมก็ไม่กล้าว่า เขาบอกเขาเป็นเสรีภาพของเขา วันนี้ นั่งคุยกับท่านด้วยเรื่องของวัฒนธรรม ที่กำลังจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัย กำลังจะเปลี่ยนไปตามนายกคนหนุ่มหรือเปล่า กำลังจะเปลี่ยนไป เพราะถูกจากการปลุกระดมหรือไม่ปลุกระดมหรือเปล่า ช่วยกันคิดหน่อยเถอะ สมองผมตื้อไปหมดแล้ว คือถ้าผมไปโทษเขาไปว่าเขาก็เหมือนกับผมไปแซะเขา เพราะเขาได้14ล้านเสียงยังไง เขาได้ชัยชนะจากการเลือกตั้ง เขาได้เสียงข้างมาก เขาก็ควรจะบริหารประเทศ ผมยังสนับสนุนอยู่ครับ วันนี้กราบลาท่านทั้งหลาย เพียงเท่านี้แล้วพรุ่งนี้ เมื่อเหตุการณ์ ความสบายใจของผมมันเกิดขึ้น ผมจะมานั่งคุยกับท่านเหมือนเดิม ไม่ได้หนีไปไหนครับ ขอบพระคุณจริงๆสำหรับท่านที่ติดตามและท่านที่เข้ามาสนับสนุน เบต้ากลูแคนและก็เบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างซึ่ง มันจะช่วยสร้างภูมิต้านทานอะไรที่รับประทานเข้าไปแล้วมันไปเจอ เชื้อราไวรัสปรสิตมันฆ่าทิ้งหมดนี่คุณสมบัติของเบต้ากลูแคน และโดยเฉพาะยี่ห้อเบต้าวันนี่มีที่เดียว ผ่านการตรวจสอบจากอย.เรียบร้อยไม่ต้องห่วงแล้วครับ ขออนุญาตออกคอด้วยคือขออนุญาตโฆษณาไว้ด้วย ฉะนั้น ท่านไม่ต้องสงสัย นะ โทรศัพท์มา ท่านจะขอเอกสารเขาดูก็เชิญดูได้ตามสบายครับเพราะเบต้าวันขายมาร่วม10 ปีแล้ว ก็ขอบพระคุณจริงๆวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับท่านผู้ชม